นะครับอยู่ที่คณะกรรมการทุกท่าน
อ้าว
นะครับที่เดินทาง
พระมาพอดี
นะครับขอเรียนเชิญเด้อ นะครับพี่น้องที่มาแล้วก็ได้มาฮอดแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
มื้อนี้บ่ลงสิหนาว เย็นบ่ลงแต่ว่ามันสิเย็น เย็น
ไปหาคุณพ่อจันดี สารสีนะครับในค่ำคืนนี้ นะครับวันนี้ครับญาติพี่น้องนะครับที่มาจากทางไกลทางไกลนะครับพี่น้องอยู่ทางข้างนอกนะครับให้เขามา ด้านในนะครับอาจารย์นี้พระคุณเจ้า ก็ได้เข้ามาถึงที่บริเวณ เจ้าภาพนะครับบางส่วน นะครับบางส่วน ครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องนะครับก็ได้มาร่วมนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็ขอการเชิญท่านคุณครูบุญ ขันพ่อน้อยนะครับจุดธูปเทียนบูชาธรรม ที่ตู้อภิธรรมขอการเชิญครับ ได้จัดนำคุณว่าอะไร ครับเตรียมกราบพระรัตนตรัยครับกราบ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสังทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ลานิยาจามา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวมิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
จากสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ พระรังอายาจาทะสันติทะสตาปรชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมากัปยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสเมสมเยกามาวจลังตังรูปารมณังวาสันทารมณังวาคันธารมณังวาราสารมณังวาโพธพารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวะโสโหติอเวเคโปโหติเยวาปนากุศลาปัญจขันธารปะขันโทเวนโทวิญญาณ ขันโทตาตกาตโมริภาวะโอลาลิกังวาสุขุมังวาเหนังวาปเนตังวายังทุเรวาสันติเกวรุชันติ เตสังอุปาสโมสุโข อานิจจวัตสังขารังอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อานิจจวัตสังขารังอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโขสัพเพสัตตามรติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามินาทิเมเอธาสังสยโย
การพระคุณเจ้าพระครูโพธิธรรมานุกูล พระเถรานุเถระด้วยความเคารพ เรียนท่านบุญสืบทุนองศา นายกเทศมนตรีตำบลโพนสูง และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับครับคืนนี้นะครับเป็นคืนที่สอง ที่ได้สวดอภิธรรมไปหาคุณพ่อจันดีสารสี ครับก็มีญาติพี่น้องนะครับที่มารวมเป็นเจ้าภาพ กับลูกหลานของคุณพ่อจันดีนะครับก็มีอยู่หกเจ็ดจุดนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับก็คงจะขอกราบเรียนเชิญนะครับแต่เป็นจุดลูกหลาน ของคุณพ่อจันดีสารสีนะครับขอกราบเรียนเชิญ ถวายปัจจัยบังสุกุล ไปหาคุณพ่อ เป็นการส่งดวงวิญญาณนะครับนี่กับคืนที่สอง ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับว่าเป็นลูกเป็นเต้าญาติพี่
อ่าถวายให้เบิด ยาวเลยนั่นละ <laughs> ย่างง่ายไปก่อน คนย่างง่ายๆ ไป อืมไป
ครับสำหรับจุดต่อไปนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับจากโค้งขออนุญาตนะครับอันในนามครับญาติพี่น้องที่มารวมเป็นเจ้าภาพ กับในค่ำคืนนี้นะครับ เรียนเชิญคุณแม่จันดีสิงห์เสนา คุณพ่อเพชรมหาพันธ์ แม่หาดอนเหนือแม่จังคุณพันพละ พ่อบล่องเบิงไทยสง แม่ผันท่านนิพัก พ่อ จังกรดวงอิน แม่แพงศรีอานเขียน แม่ดวงมาไลศรี แม่บุญเลี้ยงยมนัส แม่สุวรรณตีจะ พ่อคำพันธ์ดวงอิน แม่ สิลัญญาวัน สาทอง และแม่สุวรรณดวงอินนะครับขอกราบเรียนเชิญ เป็นจุดเจ้าภาพร่วมจุดแรกนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่าเอาให้เบิด
ต่อไปนะครับเป็นจุดที่สองนะครับจะเรียนเชิญคุณแม่เสียนมุนคำหน่อย แม่ศรีจันทร์วงบันดู พ่อประสิทธิ์ศรีหาดบ้านฉิเล็ก แม่สุจิตา อาญาเมืองบ้านฉิเล็ก พ่อท่องเพชรศรีมา แม่หนูติ๋มเจียวมา พ่อทองคำสุรินทร์ คุณคมเพชรต่อหน่อยคุณควรจิตศาสตร์ศรี คุณปิยพรเอกนุช
อืมไว้เลย
ผู้ช่วยสมบัติศรีท่าแม่จันเบิงเทศสงฆ์ พอเรื่อง จุดมุนตี คุณเย็นจิตกาสิงห์นะครับขอการเรียนเชิญครับสิบสี่ท่านเป็นชุดที่สองเจ้าภาพร่วมนะครับ
อืม ฮอดพี่ฮอดพี่อ่าเข้าเลย อ่า เข้าเลย อ่า ครบย่างอ่า อ่ารอทาได้ เอาเหมาเลยเหมา อ่า
ต่อไปนะครับจะเรียนเชิญแม่ชวีเวียงศิริ แม่มณีศรีวรรณะ คุณนิกรศรีวรรณะ คุณหนูเพียรมโนขัน คุณป่าประภัสสรหงสา ผู้ใหญ่ณลาธรพุ่มแสนสอน คุณพันผิดกาสิงห์แม่เยี่ยมคำนวณใส แม่เตรียมศาสตร์ศรี พ่ออุทัยจันทร์ศรีชา พ่อบัวสอนคำนวณใส คุณครู่พิรดาวงนำคำ คุณครู่เฉลิมศรีขันโพน้อย คุณพ่อจยุจรูนสุยโพน้อย การเป็นเชิญครับ
เอาขาดอีกเด้อ จะต่อกัน โอเค
คุณแม่กัญจนาเอกวิเศษแม่ลำพันธ์น้อยบาท แม่ทองดีธรรมีภักดิ์ พ่ออุรัตศรีท่าแม่เสาจันทสอน แม่สังเวียนบุญยิ่งแม่สวัยแสนรถคุณครูประคองศรีชัยเจต
อืม
พ่อใสมณีสอน แม่บัวพันธ์ดอนเหนือ
อ้าว
แม่บัวสมคม
อืม
พ่อไพบูลย์พันน้องว่าแม่ด้วย ปักทุมรัตน์นะครับขอการเรียนเชิญ
ได้เลย ถวายถวายได้เลยครับ อ่า อ้าว
แม่นางปทุมรัตน์ แม่ขอดลานลำพูเนื้อย่าง พอไพบูลย์แท่นประยุทธ์ผู้ช่วยทวีคำเปลว ผู้ช่วยชุลาบสาคร แม่สอยสวรรค์ปองแดง ผู้ช่วยบุตรีศาสตร์ศรีคุณสว่างโสดาบัน พอสาครเสาสิบมา คุณพออานันต์ผู้นำคำ แม่ออนสาเอกพิเศษพ่อดวนทุชัย พ่อชายสารสี และแม่ละมุนกาสิงห์นะครับขอกราบเรียนเชิญ สิบสี่ท่านเป็นชุดที่ห้านะครับ
อืมเอา วางตรงไหนเข่าตรงนั้น เอาใกล้ๆเลย บอก ตื่น
ชุดต่อไปนะครับเป็นชุดที่หกนะครับเป็นชุดสุดท้ายวิรัตดอนเหนือคุณครูวิไลวรรณสุรมณี คุณสุภาลักษณ์เวียงสิริ คุณสมเกียรติดอกพรหมลา แม่สุวรรณนี่เทียน แม่หนูแดงจันศรีชาพ่ออุดมจันดาหัวดง พ่อบุญมาดวงอิน ชุดที่หกชุดสุดท้ายนะครับที่เหลือก็จะพาไปถวาย ไปใจต่อเลยครับ
อ่าต่อเลย
ครับขอบคุณครับจากที่พี่น้องครับที่มาร่วม เป็นกำลังใจร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการถวายปัจจัยบังสุกุล ไปหาคุณพ่อจันดีสารสี ขอขอบคุณพระเจ้าสุบรรณโอกาสดีที่ท่านได้เสียสละ สละเสียเวลาท่านครับมารวม ในงานในค่ำคืนนี้นะครับ
เบิดแล้ว
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนระโสยถามณิโช ติระโสยถา สัพพิติโย วิวาโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเพตานังทาคินังทัจจาปุเพ กตมโน วัญญาภริเทวนานาตังเปตานมัตถายเยวังเททันติยาตโย โตเปตานะโพธาจักตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานภาเวนัสทธาโสทิพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ้าวเข้าเข้ามาเบิ่งโรงครัวครับดูแลต้อนรับ กับแขกผู้ที่มาร่วมงานเบ้อมื้อนี้มีหยังนี่โอ้ อุ้ยมีมีไก่ อ่ามาเบิ่งดูแม่ครัวผู้ใดแน่ นี่มีแกงมีต้มปลาโอ้ ดูแลเต็มที่ผู้ที่มางาน ใส่แม่ครัวแน่นี่โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่เย่ ผู้สั่งผู้สั่งความแซ่บ ให้กับงาน มีส้มตำ หมูโอ้เบิ่งแค่หมูนี่ก็แซ่บแล้วนี่ ต้มยำซี่โครงหมู อืม
แล้วก็ทอดไก่
แล้วก็ทอดไก่อันนี้ก็คืออุปกรณ์การทำครัวทั้งหมดนี่แผนกข้าว นี่แผนกข้าวเสิร์ฟข้าวครับ แผนกให้กำลังใจนั่งกันอยู่ด้านหลังมีข้าวจี้น้ำพุ่นนะ ว้าย อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญนี่คือข้าวจี้บัดเนี่ยโอ้ แซ่บเด้บัดนี้
ขางัว
ใส่ คุณน่ะจี้แท้ โอ้ คุณน่ะ นี่ครับ บ้านพี่เมืองน้อง ที่มาร่วมงานกัน ครับ แผนกข้าวแผนกครัวเตรียมการต้อนรับอย่างดี ไม่ขัดไม่เขินน่าน ไปบัดนี้ เรียบร้อยไปเบิ่งดูผู้ใดนั่งกินแน่บัดนี้ นี่แขกโต๊ะหยาดหยาดกันนั่งโต๊ะที่หนึ่ง อ่าไปเสิร์ฟ โต๊ะที่สอง นี่ครับ ผู้ที่มาร่วมงาน เอ้ ทั้งเบิดรวมแล้วโดยประมาณ โอ้ยี่สิบโต๊ะใดครับ เอา โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับ มื้ออื่นก็มีมางานกันไหม ครับ